สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด เช็คสถานะรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ปัญหาอุปสรรคในงานก่อสร้างประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ เจาะปัญหาเวนคืนปรับแบบ ใช้พื้นที่ป่าไม้หน่วยงานรัฐ สำหรับปัญหาอุปสรรคสำคัญของโครงการได้แก่ การเวนคืนที่ดิน ซึ่งได้มีประกาศพรกเวนคืนที่ดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า และคณะกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้น ได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์ค่าทดแทน เริ่มจ่ายค่าเวนคืนแล้ว ปัจจุบันส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัญหาจากการประชาชนร้องเรียนปรับรูปแบบก่อสร้าง ในสัญญาที่ สามขีดห้า ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา จากบริเวณโคกกรวดถึงบ้านใหม่ จากทางวิ่งระดับดิน ระยะทาง เจ็ดจุดแปดห้า กิโลเมตร เป็นทางวิ่งยกระดับ ซึ่งมีค่าก่อสร้างเพิ่มอีก สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ล้านบาท และใช้เวลาก่อสร้างเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบแปด เดือน รฟท.เตรียมเสนอบอร์ดขออนุมัติ ก่อนเสนอกระทรวงคมนาคมและครม.นะครับ และประชาชนในพื้นที่ตำบลกุดจิก ต้องการปรับรูปแบบก่อสร้างจากทางวิ่งระดับดิน เก้า กิโลเมตร เป็นทางวิ่งยกระดับ ซึ่งอยู่ในสัญญา สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และช่วงกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร โดยรฟท.เสนอแนวทาง โดยให้ขยับตำแหน่งสะพานกลับรถใต้สะพาน ทล สองเก้าศูนย์ เพื่อเพิ่มช่องระบายน้ำให้มากขึ้น ส่งมอบพื้นที่ช้า ต้องขยายเวลารับเหมาสามสัญญา ส่วนประเด็นการขอใช้พื้นที่หน่วยงานรัฐ ซึ่งมีทั้งกรมธนารักษ์ กรมชลประทาน กรมราชทัณฑ์ กรมป่าไม้ กรมเจ้าท่า และกองทัพบก ซึ่งแต่ละหน่วยงานมีขั้นตอนและใช้เวลาในการพิจารณา ส่งผลกระทบการส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างล่าช้า จนต้องมีการขยายเวลาสัญญาเพื่อชดเชยนะครับท่านผู้ชม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด บอร์ดรฟท.
มีมติขยายเวลาของสัญญา สามขีดสอง สร้างอุโมงค์คลองไผ่ลำตะคองอีก สี่ร้อยสามสิบเอ็ด วัน เนื่องจากเดิมสิ้นสุดวันที่ สาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ไปสิ้นสุดวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เนื่องจากการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างล่าช้า ในส่วนของอุโมงค์คลองไผ่บริเวณลำตะคอง ซึ่งในสัญญาที่ สามขีดสอง มีงานก่อสร้างอุโมงค์จำนวน สี่ อุโมงค์ ได้แก่ หนึ่ง อุโมงค์คลองไผ่บริเวณลำตะคอง ซึ่งมีความยาวมากที่สุด สี่จุดสองห้า กิโลเมตร สอง อุโมงค์มวกเหล็ก สาม อุโมงค์ผาเสด็จ สี่ อุโมงค์หินลับ ที่ผ่านมาได้ทยอยส่งมอบพื้นที่ก่อสร้าง โดยอุโมงค์คลองไผ่เป็นพื้นที่สุดท้ายที่เพิ่งได้รับการอนุมัติจากกรมป่าไม้ สำหรับสัญญาที่ สามขีดสอง งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร มีระยะเวลาสัญญา หนึ่งพันแปดสิบ วัน บวกกับที่ได้รับการต่อขยายอีก สี่ร้อยสามสิบเอ็ด วัน รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด วัน นอกจากนี้ยังมีอีกสองสัญญาที่ต้องขยายเวลาสัญญาจ้างก่อสร้างคือสัญญาที่ สี่ขีดสาม งานโยธา สำหรับช่วงนวนครถึงบ้านไผ่ และสัญญาที่ สี่ขีดสี่ งานโยธาสำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ซึ่งอยู่ในขั้นตอนเตรียมเสนอบอร์ดรฟท.อนุมัตินะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็น ข่าวสารสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค ของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาระยะที่หนึ่งนะครับ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างนะครับของโครงการ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แสนล้านบาทนะครับ ผลงานสะสม สามสิบสองจุดแปดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม เจาะปัญหาเวนคืนปรับแบบในพื้นที่ป่าไม้หน่วยงานรัฐครับผม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องโกวิทชาแนลด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่องโกวิทชาแนลขอขอบคุณครับ